เคยสงสัยกันไหมครับว่าทุกสาขาอาชีพนะครับทำไมมีคนที่เป็นที่สุดก็คือคนที่ประสบความสำเร็จ และมีคนที่เป็นที่เหลือ นั่นก็คือคนที่ไม่ประสบความสำเร็จมันเป็นเพราะอะไร สวัสดีครับ เจอกันทุกวันนะครับกับความรู้ดีๆที่ห้องเรียนไม่มีสอน ความรู้ที่ผมได้มาจากการอ่านหนังสือ ได้มาจากการดูการเรียนต่างๆนะครับ ที่จะนำมาฝากพวกเราทุกคนนะครับ เป็นความรู้ที่ดีมากๆนะครับ เคยสงสัยกันไหมครับว่าทุกสาขาอาชีพนะครับทำไมมีคนที่เป็นที่สุดก็คือคนที่ประสบความสำเร็จ และมีคนที่เป็นที่เหลือ นั่นก็คือคนที่ไม่ประสบความสำเร็จมันเป็นเพราะอะไร ซึ่งคนที่เป็นที่สุดนะครับมีน้อยมากๆ และคนที่เป็นที่เหลือมีเยอะมากๆ เป็นเพราะอะไร วันนี้นะครับเราไปไขข้อสงสัยกันนะครับ ซึ่งแน่นอนครับว่าก่อนอื่นเราต้องมาทำความรู้จักกับสมองของเราก่อน ซึ่งสมองของเรานะครับ มีอยู่สองส่วนนั่นก็คือจิตสำนึกและจิตใต้สำนึก อันนี้ผมจะยกตัวอย่างใหญ่ๆนะครับ ผมไม่ลงลึกไปถึงสมองส่วนหน้าส่วนกลางส่วนหลังนะครับ อันนี้ เดี๋ยวมันจะลึกเกินไป ผมเอาสรุปแบบง่ายๆมาให้เราฟังและเข้าใจกันนะครับ ก็คือสมองมีอยู่สองส่วนก็คือจิตสำนึกและจิตใต้สำนึก ซึ่งสมองส่วนไหนนะครับที่จะมีผลกับเรามากที่สุด สมองส่วน จิตสำนึกนะครับมีผลกับเรา ห้าเปอร์เซ็นต์ สมองส่วนจิตใต้สำนึกนะครับมีผลกับเรามากถึง เก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ซึ่งจิตสำนึกนะครับก็เปรียบเสมือนพวงมาลัยและจิตใต้สำนึกของเรานะครับเปรียบเสมือนเครื่องยนต์ครับ แน่นอนครับว่าพวงมาลัยหรือจิตสำนึกของคนเรา ไม่ค่อยจะแตกต่างกันครับคนเรามีจิตสำนึกเราอยากจะเป็นอะไรอยากจะทำอะไรเรามีพวงมาลัยเราสามารถหักไปถูกทางได้ครับแต่คนที่ประสบความสำเร็จสูงสุดหรือคนที่ประสบความสำเร็จได้เร็วเขามีเครื่องยนต์ที่ดีครับ คนเรานะครับบางคนมีเครื่องยนต์ มอเตอร์ไซค์บางคนมีเครื่องยนต์ของ ลัมโบกินี มันก็เร็วขึ้นถูกต้องไหมครับแต่บางคนมีเครื่องยนต์ของเครื่องบินเจ็ตมีเครื่องยนต์ของเครื่องบินรบ นั่นจะทำให้พวกเขาไปถึงจุดมุ่งหมายหรือฝั่งฝันได้เร็วขึ้นซึ่งแน่นอนครับว่าคนเราถ้าเครื่องยนต์ไม่แรงพอเราทำไปสักระยะหนึ่งเรา เริ่มท้อเริ่มหมดหวัง เพราะมันไม่ถึงฝั่งสักทีทำไปไม่ถึงครึ่งในเป้าหมายของเราสักทีใช่ไหมครับ เพราะฉะนั้นเราจะเป็นที่สุดหรือ The best ได้ เราต้องเปลี่ยนเครื่องยนต์ครับ ซึ่งแน่นอนครับว่าเครื่องยนต์ของเราทุกคนนะครับ เปลี่ยนได้ครับ เราสามารถที่จะเป็นที่สุดได้ เราไม่ต้องเป็นที่เหลืออีกต่อไป และคลิปต่อๆไปนะครับ ผมจะนำมาฝากว่าเราจะเป็นที่สุดกันได้ยังไง ฝากติดตามกดไลค์กดแชร์ เพื่อเป็นกำลังใจให้กับผม และเพื่อที่จะให้ทุกคนได้เห็นคลิปวิดีโอดีๆ ที่ผมจะนำมาฝากกันในทุกๆวันนะครับ แล้วเจอกันในคลิปวิดีโอถัดไป เราจะเป็นที่สุดไปด้วยกันนะครับ คิดให้ถูกทิศแล้วชีวิตของเราจะไปถูกทาง แล้วเจอกันในคลิปวิดีโอถัดไปครับ